ทุกคนจ๋า เธอและตอนนี้ ดิฉันมาอยู่ที่ ดอยสุเทพเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเธอวัดพระธาตุดอยสุเทพ กว่าจะแบบขึ้นมาข้างบนนี้ได้ก็คือแบบเมื่อกี้ก็คือแบบโดนลุมจ้า <laughs> ทำไมไม่ซื้อดอกไม้ล่ะ40 บาท สวัสดีค่ะคุณพี่จ๋านี่ <laughs> เธอเขาลงมาแล้วแต่ว่าเรากำลังจะขึ้นไปเธอดูหมวกของดิฉันนะเธอฉันเปลี่ยนหมวกใหม่จ้าเธอ <laughs> ใส่หมวกยังไงให้รู้ว่าเป็นกระเทยนะจ๊ะ <laughs> เหนื่อยอ่ะเธออ่ะเดี๋ยวให้ดูขั้นบันไดว่า มันเยอะขนาดไหนเอ้าเปลี่ยนเสื้อแล้วเหรอ
อ้าว เปลี่ยนแล้ว
<laughs> เสื้ออะไรเนี่ย
เสื้อมาฮอป
มอฮอบมอห้อม
อ๋อเหรอ
นะเธออุ้ยดู เหมือนเด็กดอยเลยอ่ะเธอ
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ
นะจ๊ะ ทุกคนเดี๋ยวให้ดูขั้นบันไดนะ ไปจ้าทุกคนนี่แล้วเราก็คือไม่ขึ้น <laughs> อะไรแล้วเราก็คือไม่ขึ้นอันนี้ด้วยนะ
ไม่ขึ้นลิฟต์
ที่จริงเขามีลิฟต์นะเธอแต่ไม่ขึ้นจ้าวันนี้เรามาแสวงบุญจ้ะเธอ อ่ะเดินไปพูดไปนะจ๊ะนับขั้นบันไดไปด้วย คุณค่ะคุณรู้ไหมว่าบันไดวัดพระธาตุดอยสุเทพมีกี่ขั้นคอมเมนต์มาจ้ะ ไปจ้ะคุณประกรณ์ศักดิ์จ๋าอยากเดินเหลือเกินพ่อคุณพ่อทูลกระหม่อมของดิฉัน แต่ว่า เรามามืดไปนิดนึงไหมอะเธอ ที่จริงไม่ได้มืดจ้าเพราะว่าแบบนางก็คือ มัวแต่ถ่ายรูปนะจ๊ะเธอก็เลยแบบ กว่าจะได้ขึ้น มืดนะจ๊ะ หวังว่าข้างบนจะมีแสงสว่างนะจ๊ะเธอ ไปคุณค่ะเดี๋ยวถึงข้างบนแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะจ๊ะมา ขอได้ขึ้นอะไร
มืดแล้ว เร็วๆ
<laughs> แล้วอะไรของเขา อันนี้คือแฟชั่นอะไรเนี่ยถุงเท้ารองเท้าแตะแล้วก็เสื้อหม้อห้อม
มาเนาะ
<laughs> ความแมทคืออะไร ไปคุณค่ะเดี๋ยวถึงข้างบนแล้วถ่ายดูนะจ๊ะนี่ทุกคน ในที่สุดนะจ๊ะเธอ ความเพียรไม่เคยทรยศใครจ้ะเธอจ๋า ดิฉันก็แบบเดินมาจนถึงบันไดขั้นสุดท้ายและ ขึ้นมาจนถึง ลานเจดีย์ของพระธาตุดอยสุเทพเรียบร้อยแล้วเธออุ้ยเธอนี่ งามมากเธอ เฮ้ยหายเหนื่อยเลยเธอจ๋า นี่จ้ะแฟนเขาก็แบบว่า เหมือนไม่เคยเห็นอะไรเขาก็จะแบบ ถ่ายอะไร เธอดูงามมาก เธอ นี่ นักท่องเที่ยวเยอะด้วยนะเธอดูสิ อันนี้ถ่ายด้วยเลนคูณ5นะเธอไม่ใช่คูณ5สิเลนกว้างนะเธอ วันนี้วันพระด้วยไม่ใช่หรอใช่ปะเหมือนเมื่อกี้ป้าที่ขายดอกไม้เขาบอกวันนี้วันพระนะ เขาก็เลยแบบ นี่เธอ
กับลำดับต่อไปจะเป็นพิธีประทักษิณเวียนเทียนรอบองค์พระสุวรรณเจดีย์พระบรมธาตุดอยสุเทพ
อ๋อ พระเวียนเทียนด้วยเธอ
ประจำวันพระตรงกับวันอาทิตย์ที่ 22 เดือนตุลาคม 2500
อะไรเธออะไร ทุกคนเราขึ้นมาทันพระเวียนเทียนพอดีเลยเธอวันนี้วันพระไง เธอดู พระธาตุดอยสุเทพเธอ งามมากเธอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมประกรณ์เธอถ่ายอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ถ่ายไปรีวิว
อ๋อเธอเขาทำเพจรีวิวด้วยนะเธอ
อ่า
ไปติดตามได้เลยชื่อเพจอะไรอะ
ฟอร์ดประกรณ์ครับ
ปอดประกรณ์นะเธอเป็นภาษาอังกฤษนะ เขาจะมีเพจเขาด้วยเธอ เหนื่อยเธอแต่ว่าอิ่มบุญอิ่มใจจังเธอดูสิ พระเต็มไปหมดเลยเธอนี่ นะคะเธอ นี่ดิฉันเดินนี่ก็เป็นการประทักษิณแล้วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เธอ งามมาก เหลืองอลามน่าศรัทธา ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน นี่ พระเขานำแบบไหว้พระ บูชา พระธาตุดอยสุเทพนะเธอ ใครแบบอยากเวียนเทียนก็ได้นะเมื่อกี้เขาประกาศว่า นักท่องเที่ยวที่มีความประสงค์อยากจะแบบเวียนเทียนสักการะพระธาตุดอยสุเทพกับทางคณะสงฆ์ก็สามารถเวียนเทียนพร้อมกับคณะสงฆ์ได้เธอ หันมาหน่อย งามไหม อุ้ยเธอหล่อมากเลย จริงแล้วเสื้อเข้ามากกับการเข้าวัดจริง เสื้อเหมาะมากเธอดูสำรวม เธอดูนาง เธอบรรยากาศดีมากเลย ถ้ามาพระธาตุดอยสุเทพมาตอนเที่ยงเที่ยงไม่ไหวนะคะเธอร้อนจริง ถ่ายอะไรฮะ
ถ่ายวัด
<laughs> รอด้วยสิ เธอดูนางก็คือห่วงแต่การถ่ายวิดีโอและดิฉันก็แบบต้องมองบันไดไปด้วยลงไปด้วยเธอเมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่า306ขั้นนะจ๊ะ306ขั้นจ้าขึ้น306ลง306รวมแล้วเป็น612ขั้นนะเธอเอาไม่อยู่แล้วจ้าน้ำปู่เอาบ่อยู่แล้วเจ้า <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราจะไปหาที่พักกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปเดินถนนคนเดินนะจ๊ะเธอเจอกันที่ถนนคนเดินเชียงใหม่เจ้าไปหาไออย่างลำๆกินกันนะเจ้าบอกว่ามีไออย่างขายพอแฟนเขาน่าจะแบบ ไปซื้อเสื้อผ้าแน่นอนนะจ๊ะนางก็คือแบบ นี่
ทำไมรู้ล่ะ
เธอไม่รอเขาเลยนะ
ไม่รอหรอก
<laughs> อยู่ด้วยกันเธอเริ่มตอแหลติดฉันแล้วนะเธอ คุณเดี๋ยวให้ดูขั้นบันไดเดี๋ยวให้ดูนี่เธอดูสิ ดูแฟนฉันสิเธอ <laughs> เป็นยังไงเหงื่อออกดีเนาะถือว่าได้ออกกำลังแล้วก็เราลงมาตอนที่เขาเปิดไฟพอดีเลยนะ ใช่ปะ
ใช่ครับ
เธอ วัดพระธาตุดอยสุเทพเขาปิด 2 ทุ่มนะทุกคนใครที่แบบว่า อยากมาแบบบรรยากาศเย็นๆก็มาช่วงค่ำๆได้นะคะเธอนักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะด้วย
เขาเปิดตั้งแต่7 โมงถึง2 ทุ่ม
ฮะ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะ
7 โมงถึง2 ทุ่ม
7 โมงถึง 2 ทุ่มนะจ๊ะรู้ได้ไงอ่ะ
เดา
<laughs> เธอถ้าฉันอยู่ที่นี่คือฉันจะเดินขึ้นสวัสดีค่ะคุณพี่
ครับ
หนูชื่ออะไรนะ
ชื่อต้นครับผม
ไม่หนูว่าชื่ออะไร
แฮร์รี่
โอเค
แฮร์รี่ไง
นึกว่าเรียกผิดคน
ไม่ผิดอ่ะ
โอเคค่ะ <laughs> แซวแซวแซวค่ะ แม่รีบขึ้นนะคะเพราะว่าเขาจะปิดแล้วค่ะ
ยังครับพี่เหลือครึ่งชั่วโมงครึ่ง
เอาเลย <laughs> ฉันแซว ไป เธอแต่กล้อง iPhone แบบโคตรดีเลยนะมันแบบมันดึงแสงให้อัตโนมัติเลยนะ
พี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอวิดีโอสักแป๊บนึง
นี่ <laughs> สายคอนเทนต์สวัสดีค่ะ สายคอนเทนต์สายคอนเทนต์ <laughs> ซื้อเสื้อหมดไปเท่าไหร่นะเมื่อกี้
740
<laughs> ไปค่ะนางไม่รอเราได้เราก็ไม่ต้องรอนางจ้า รอทำไมผู้ชาย <laughs> ไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> ไปหานักท่องเที่ยวฝรั่งแบบลำๆข้างล่างดีกว่าเธอ
พี่แพรรี่มองจากฝั่งเลย
<laughs> ฉันเคยมองตรงไหน
มองแล้วก็บอกว่าสู้ผัวฉันไม่ได้หรอก
<laughs> อะไรนะ <laughs> ทุกคนเจ็บมือไม่มีไม้ถือเธอ อยากได้ของฝากเปล่าที่รัก อยากได้ของฝากเปล่า
อยาก
ไปดูกันป้าว่ามีอะไรบ้างทุกคนเดี๋ยวพาไปดูร้านขายของฝากดีกว่าเนาะ ไป ว่ามีอะไรขายบ้าง แป๊บนึงนะจ๊ะ มาจ้าพ่อคนหล่อ
แม่คนสวย
แหม <laughs> อยากรวยไหมอ่ะ
อยาก
อยากรวยก็ลอตเตอรี่นะจ๊ะ
60ได้ไหม
<laughs> ลอตเตอรี่บ้านไหนขาย60เธอกินน้ำเปล่า
น้ำไหมคะน้ำส้มสดก็มีนะคะ
น้ำส้มสดขวดเท่าไหร่คะ
40 บาทค่ะ
ขวดเท่าไหร่เจ้า
40 บาทเจ้าอันนี้บอก
โอ้ น้ำส้มแต่ป่ะเจ้า
แต่เจ้า
ใส่น้ำตาลเท่าไหร่เจ้า
บ่ใส่เจ้า <laughs> จิ้มได้นะ
จิ้มได้นะนี่ค่ะนี่เจ้าน้ำส้มแต่
แล้วอันนี้อันเสาวรส
เอาก็ได้เจ้าเอาก็ได้เจ้าเปิดเลยเจ้าเอาบ่เจ้า
เปิดเลยกับเจ้า
บ่เจ้า
น้ำส้มแต่
เอามะม่วงกับเจ้า
อยากกินอ่อมอันนี้เขาเรียกว่าส้มโอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ส้มโอประธานเนี่ยเป็นห้อยอย่าง
ส้มโอเหมือนกันบอ
บาโอ
อ่า
โอ
บาโอ 40 บาทนะเจ้า
เจ้า
มีเงินป่ะเจ้าสแกนไปก่อนเจ้า
ส้มโอแต่เราบ่โอน
แต่เราโอน
บ่โอนคืออะไรอย่าง
บ่โอนบ่จ่าย
บ่โอนโอนหน่อย
แต่เราไม่โอนใช่ไหม
เธอฉันแกล้งนางให้นางจ่ายให้เมื่อกี้ก็ให้จ่ายค่าหมวกให้จ้ะ
ไม่เป็นไรมีตังค์เยอะ
เออ
100พอดีค่ะ
สแกนเลยจ้า ปิดกี่โมงคะร้านค้า
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งคนข้างบนยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อสักกำก็จะปิดแล้วกับเจ้า
เจ้า คนมีอยู่มั้งคะเจ้า
มีเจ้า
100ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ให้ 1,000เลยครับ
เออ
ขอบคุณค่ะจริงเหรอ
หยอก
ก่อนจะเปย์แม่ค้าเปย์แฟนก่อนจ้ะเปย์ฉันก่อนเลี้ยงข้าวฉันก่อนจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เออแหม
ก่อนจะไปไหมคะไปคนถ่ายกันเถอะ
แหมเธอซื้อน้ำส้มขวดเดียวคือให้พรแบบยาวมาก <laughs> ไปแล้วนะเจ้า ไป หิวแล้วว่า ไปหาอะไรกินกันเถอะ
หิวแล้วอ่ะไปหาอะไรกินในห้องน้ำกันเถอะ
<laughs> คนบ้าอะไรหาอะไรกินในห้องน้ำหนักก็หนักเนี่ยให้ฉันสะพายกล้องเธอสบายเลยนะเป็นผู้ชายเนี่ย
เออ
ทำกับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
ฝันหนักมากเลยเนี่ย
ทำไม
แบกหัวใจพี่ไว้เยอะ
โอ้ <laughs> แบกอะไรนะ
แบกหัวใจ
เออทำไมหลังๆหวานขึ้นนะเราอ่ะ
เปรี้ยวมากเลยส้มโอ
<laughs> ไม่แรงมากเดี๋ยวเพิ่งพูดไปไปพ้นตรงนี้ก่อนไปไปไปเดี๋ยวลงไปได้
แต่ว่าแม่ค้ามองแรง
พูดใหม่พูดใหม่ส้มโอหวานบอกให้
ส้มโอหวาน
เออ <laughs> ถูกปอดประกรณ์นี่ไปไหนก็คือแบบ ไม่น่าจะรอดจากที่นั่นนะเด้อแบบ <laughs> วันนี้ไปกินกาแฟก็ทำท่าเหมือนจะอ้วก
แล้วพ่อค้าหันหน้ามอง
แล้วพ่อค้าหันหน้ามองแบบมองแรงมาก เออ ลงมาแล้วเด้อจากพระธาตุดอยสุเทพนี่เดี๋ยวให้ดูป้ายค่ะคุณอุ้ย
อุ้ยเดี๋ยว
ข้างหลังข้างหลัง นี่พระธาตุดอยสุเทพจ้า จอดรถไปตรงนู้นจ้าทุกคนไป จะข้ามไปฝั่งนู้นหรือว่าจะเดินฝั่งนี้เลย
ข้ามมาเดินฝั่งนี้เลยพี่
ไป ไปจ้าทุกคนจ๋า เดี๋ยวไปหาที่พักก่อนนะจ้ายังไม่รู้เลยว่าคืนนี้จะพักที่ไหนเธอ เมื่อกี้ฉันเห็นเณรน้อยมาซื้ออะไรไม่รู้ร้านนี้
กากหมู
<laughs> ฉันว่าฉันจะแซวและสงสารนาง
ทำไมอ่ะ
เพราะเราเคยเป็นเณรมาก่อนเรารู้ไง <laughs> บางทีเณรอาจจะไม่ได้ซื้อเองหรอกมาซื้อให้พระ <laughs> หลวงพี่ไม่กล้ามาซื้อ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็มันซื้อไม่ได้ไง
ซื้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ก็ร้านขายอะไรมันคล้ายๆขนมหรืออะไรสักอย่างนึงเดินดีๆแล้วจะชน ไปจ้า เธอจริงๆ ถ้าสำหรับคนที่แบบเดินไม่ไหวอ่ะเขามีอันนี้นะเขามีกระเช้ามีลิฟต์ขึ้นเด้อ รถแดง รถแดงจะตามก้นแล้วเจ้านะเจ้า ไปไปไปเจ้า ปิ๊กนะเจ้า มืดค่ำแล้วเจ้า ไปแล้วนะเจ้า